ก็กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องที่ใช้บริษัทในการสุดดมด้วยนะครับวันนี้กับผม EDog เช่นเคยกับเกม Infestation Sea เอง กลับมาอีกครั้งสำหรับเกมเกมนี้ที่น้ำวันน้ำวัน โปรเริ่มเยอะแล้วอะ ไม่เข้าใจว่าทำไมแอดแม่งไม่แบน ไอ ดี วะ คือแบบโปรแบบบานเลยอะโปรเนียนก็มีโปรแบบไม่เนียนก็มีโอ้โห โอเควันนี้ก็จะเป็นคลิปดักฟาร์มเล็กๆน้อยๆแล้วกันเดี๋ยวคลิปวอลแคนเดี๋ยวก็ จะตามมาในเร็ววันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย let's go ผีตื่นอะไรอ่ะ อ๋อมีคนขับรถ เฮียละ โอ้เลยเชด
อาชีพเหมือนกันดี
เอาไงกับมันดีวะ เฮียละ ไอ้กูต้องอ้อมไกลไง โอ้ เดี๋ยวเราค่อยๆสเตลไปกันแล้วกัน จะมีของเยอะเปล่าวะ มันไม่ได้มาฟาร์มบอสอะมันมาฟาร์มผีอะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ตายนะมึง
จะเสียเวลาหรือว่า เราจะอิ่มกัน โอ้โหนู่นไง แม่งลากผีไว้เป็นกองเลยสัตว์ ช่วงที่ผมไม่ค่อยสบายนะ เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิม นั่นไงรถ โอ้โห รถเร็วซะด้วย เอากันมันดีวะ ใจก็ขี้เกียจไปฆ่ามันนะ มันมีรถอ่ะขี้เกียจวิ่งไกลอ่ะ
ตีไม่ถึงตัวแม่ง
เอาซะหน่อยแล้วกัน ไหนๆลูกค้าก็มาแล้ว โอ้บีบใจอะไรวะ โอ้ยรำคาญ
ได้แล้ว
ไม่ได้เหี้ยอะไรอะ
โอ้ย
โอ้ทันเดอร์พา
ฟาร์มไกลๆเด้อสูขี้เกียจวิ่งไกล
ลงตีน
นั่นๆกูว่าละตัวคันเนอร์เรียงแน่นอน วิ่ง
ข้อมูลอะ
พี่เข้ามาเฉยๆพี่ไม่ได้เล่น
ดูสิมีอะไรบ้างมึงอะ โอ้
พิมพ์
โห อีเหี้ยปืนตะปูยิงผี
เก็บเลย
ไม้บอสก็ไม่มี
ไอ้ที่กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ยตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
ตายซะมึงอะ ไม่ได้หรอก
แล้ว
แตก
กี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้ ดูงี้ไล่รอให้มันฟาร์มผีเสร็จก่อนก็ดี โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้ยลองนะนะ อือตกอีกเอา โอ้เป่าใหญ่ โอเจ็ด โอเจ็ด ไม่มีอะไรเลย ว่าแล้วไง
แต่
โอ้ยว่าแล้วเสียเวลา โอ้
โดนด้วย
เก็บตังค์ละโอเค ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เซิร์ฟจะไปดีกว่าลุย
คอนจ้าคอน
มีคนเข้ามาในเซิร์ฟ อันน่ายิงแล้ว โอเคลูกค้าเรามาแล้ว โอเค บอสนอกตาย ต่อไปกับบอสใน และกะกู ไปดูสิ ว่ามันมานานจังอะ บานี่เดินช้าได้นี่ โอเคเป่าใหญ่ชุดเต็มมีลุ้นเว้ย ไมบอส กับของดีๆมีไหม มีลุ้นเว้ย ตายยัง แตก เฮ้ยเสียงตีนกูว่าละ มีสองตัว เดี๋ยวผมซื้อระเบิดปลาไล่ไปก่อน โอเคบอสไล่มัน โอเค อ่าห้าบอสตบมันละ ไม่ได้ถึงตายนะแต่ แค่ไล่เฉย มีอะไรไหมเนาะ มันน่าจะติดบอสอยู่แหละ มันคงไม่ยิงบอสมั้ง โอเค C Max สกาหนึ่งกระบอก C Max อีกสกาอีกหนึ่งกระบอก ดี เอ็กซ์ ของไม่เยอะว่ะ โอเคมันมาละ ไอตัวนั้นมันไม่ชาร์จอ่ะ โอเค หาที่ดิส ไปดีกว่า ไปแล้วบาย ใครวะ ที่มันเข้าเซิร์ฟนี้มานะ เฮ้ยผีวิ่ง หนึ่งโต เสียงเท้ามาละ อ่าตัวนี้จะอิ่มไหมเนาะโอ้โหพืชตะปู กูจืดเลย
แตก
โอ้ยผียืดอีก โอ้ยไม่มีอะไรเลย โอ้จะลองแล้วนะ ไม่อิ่มมาแล้วสายเซิร์ฟอะเพื่อนเอาปืนดีๆมาหน่อยสิ โอ้โห กูก็ไม่สบายอีก ไม่เห็นใจคนไม่สบายเลยน่าจะเอาแบบปืนดีๆมานะ กูต้องเคลียร์ผีเนาะ ผีมันกะยากไง ต้องตีตรงไหนวะ คือ อ่านะ บอลมาอีกเอา โอ้ย ไม่อิ่มเลย โอ้ โอเคเซตต่อไป ลุย วันนี้แหละว่ากูต้องอิ่มอ่ะ อืมเอารถมาเลยนะ ดูสิน่าจะอิ่มไหม อิ่มเหอะขอหน่อยเหอะ มาวิ่งมาอุ้ยไม่บอส เออเอ้ยไม่โดน แตก เกือบแล้วกูยิงไม่โดน โอเค ฟาร์มบอสได้สกาไนท์สวยเพื่อน เดี๋ยวนะถ้าตัวนี้ไม่อิ่ม ก็ได้บอสสกาไนท์แล้ววะ ไม่ผีเยอะจังอะ แล้วมันเข้ามาแล้ววะ โอ้โห โอ้ย สกาไนท์ หนึ่งกระบอก เฮ้ยสองกระบอกอุ้ย สกาไข่อีกอันนึง ศูนย์จุดห้า บาท ราคาโคตรตกอี เอ็ม สิบหก ยังหาง่ายกว่าอีก สกา อู้ ถ้ามึงเก็บปืนส้นตีนเลยเยอะแยะวะ เออตัวนี้เลยวะ ช่วยกูหน้ากูหน่อย ได้อิ่มแล้วเว้ย ไปละ มาถึงไหนวะ โอเค ดิด อ่า ดักสิบตัวอิ่มหนึ่งตัว ไปละ โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปดักฟาร์มโง่ๆ ถือว่าอิ่มไหมก็ ก็อิ่มแหละตัวเดียว <laughs> อีมันไม่ค่อยเอาอะไรมาแล้วตอนเนี้ยมาฟาร์มบอสอะ เมื่อก่อนนี่โอ้โหจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวนี้แม่งไม่ค่อยเอาอะไรมาเลยของมันเกิดแล้วเพื่อนเอามาเหอะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ ทยอยเอาคลิปมาลงเรื่อยๆแล้วกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายโทษที เลยแบบ ไม่มีกระจิตใจทำคลิปเลย โอเคทุกคนบ๊ายบาย see you.